สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูหนึ่งจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ หนูคือใคร เด็กๆรู้ไหมคะ เด็กๆเป็นเด็กผู้หญิง หรือเด็กผู้ชาย แล้วเด็กๆมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไร เด็กๆยังจำได้ไหมคะ แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูหนึ่งก็ได้ บอกสัญลักษณ์ของเด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ครูหนึ่งคิดว่าเด็กๆต้องจำได้แล้วแน่นอนเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ จะมี เค้กเด็กๆเห็นเค้กไหมคะ เด็กๆคะเด็กๆตอนนี้เด็กๆอายุเท่าไหร่ เด็กๆเกิดวันที่อะไร เด็กๆทราบไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่ทราบนะ เด็กๆไปถามคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณหนึ่งก็มีการบ้านนะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ แนะนำชื่อจริง นามสกุลจริงนะคะ สัญลักษณ์ อายุ แล้วก็วันเกิดของเด็กๆนะคะ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ